ด้วยสภาวะแวดล้อมต่างๆ สังคมที่เราต้องเจอทุกวันก็อาจทำให้เกิดความเครียด การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ขาดการออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ร่างกายของเราอ่อนล้าอ่อนแรง อาการอ่อนล้าเรื้อรัง นอกจากจะส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพการทำงานในชีวิตประจำวันแล้ว ถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้นานวัน โดยปราศจากการดูแลอย่างถูกวิธี ก็อาจจะนำไปสู่การเจ็บป่วยเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ ได้ในอนาคตค่ะ ภาวะอ่อนล้าเรื้อรังนี้จะทำให้ร่างกายอ่อนแรงลง จนบางครั้งแทบไม่มีแรงทำงาน เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เครื่องดื่มชูกำลัง เช่น กาแฟเข้ามาช่วย ในบางครั้งกาแฟหลายแก้วก็ยังไม่สามารถให้พลังงานได้ดีพอนะคะ ยิ่งนานวันก็ยิ่งอ่อนแรงลงไป ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่ภาวะภูมิคุ้มกันที่ลดลง ภาวะฮอร์โมนที่เริ่มแปรปรวน ภาวะการเผาผลาญลดลง ส่งผลต่อน้ำหนักตัวที่ควบคุมได้ยาก ถ้าหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ สุขภาพร่างกายก็อาจจะแย่ลง และนำมาสู่การเกิดโรคต่างๆ อาทิเช่น ภาวะอ้วนลงพุง โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ภูมิแพ้เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้วิธีรักษาภาวะอ่อนล้าเรื้อรัง ซึ่งก็ทำได้ง่ายๆ ดังนี้ เริ่มต้นจากการพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่ช่วยทำให้ร่างกายมีพลังงานที่ดี รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ โดยเน้นเป็นแป้งที่ไม่ผ่านการขัดสีมากนัก เช่นข้าวกล้อง ทานผักให้หลากหลาย ทานผลไม้ที่มีรสไม่หวานมากนักให้เพียงพอ และดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยค่ะ เน้นการออกกำลังกายที่ไม่ใช่การแข่งขัน เช่นโยคะ เน้นการผ่อนคลายอารมณ์ ลดความเครียด หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารกระตุ้นการทำงานของร่างกาย เช่นกาแฟ เนื่องจากจะยิ่งทำให้ร่างกายของเราทำงานหนักขึ้น และจะยิ่งอ่อนล้ามากขึ้นในระยะยาวด้วย พบและปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ Anti Aging เพื่อให้คำแนะนำด้านต่างๆ รวมทั้งการรับประทานอาหารเสริมกลุ่มที่ช่วยในการเสริมสร้างพลังงานให้กับร่างกาย เช่นวิตามิน B วิตามิน C โคเอนไซม์ Q10 เป็นต้น ในเมื่อเรารู้วิธีที่จะทำให้ห่างไกลจากภาวะอ่อนล้าเรื้อรังแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่การนำมาปฏิบัติ พยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ เพื่อจะคืนสมดุลให้กับร่างกาย และนำมาซึ่งสุขภาพที่แข็งแรงกันค่ะ ถึงแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 กำลังกลับมาอีกครั้งเป็นระลอกที่ 6 แล้ว แต่ก็เชื่อว่าที่ทำงานหลายแห่งก็ทยอยยกเลิกมาตรการ work from home กันเป็นส่วนใหญ่นะคะ หลายคนก็มีภาวะวิตกกังวลกับการต้องกลับไปทำงานที่สำนักงาน โดยพนักงาน 1 ใน 3 รู้สึกว่าการกลับไปทำงานที่ออฟฟิศอีกครั้งนั้น จะมีผลกระทบต่อสุขภาพจิตของพวกเขา พวกเขารู้สึกวิตกกังวลและรู้สึกหดหู่ค่ะ หลายคนก็มีความกังวลเรื่องสังคม การเข้าหาผู้คน การต้องออกไปในพื้นที่เปิดกว้างอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 ทำให้ผู้คนรู้สึกกลัวที่จะต้องกลับไปทำงานอีกครั้ง เนื่องจากว่ากิจวัตรประจำวันที่ถูกปรับไปแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีความรู้สึกที่ว่าบ้านคือสถานที่ที่ปลอดภัยในการทำงาน ปลอดภัยจากเมืองในที่ทำงาน การได้หลีกเลี่ยงผู้คนที่ toxic รวมถึงการประหยัดใช้จ่ายต่างๆ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาแนะนำและนำเสนอแนวทางในการปรับตัวค่ะ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะคะ 1. ต้องค่อยๆเริ่มปรับตัว วิธีการนี้เนี่ยอาจจะฟังดูเป็นแบบกำปั้นทุบดินไปสักหน่อย แต่ก็อยากจะให้เปิดใจ ค่อยๆเริ่มปรับตัวเมื่อต้องกลับไปทำงานที่ออฟฟิศนะคะ อาจจะนั่งทำไปสักพักแล้วก็เดินออกมาผ่อนคลายบ้าง เพื่อให้ตัวเองชินกับการทำงานในออฟฟิศอีกครั้งค่ะ นอกจากนี้ก็ต้องวางแผนตารางงานกำหนดตารางงานกำหนดแผนงานว่าจะทำอะไรบ้าง ช่วยให้เราจัดการชีวิตได้ง่ายขึ้นถ้าเกิดทำแบบนี้ รวมถึงจะลดอาการคิดมาก เพราะว่าเราจะไปมุ่งกับแผนที่ได้วางเอาไว้มากกว่าค่ะ 3 คือให้ทำกิจกรรมคลายเครียด ตอนเช้าก่อนไปทำงาน ช่วงพักเบรก ช่วงเลิกงาน ช่วงเวลาเหล่านี้เราควรจะแบ่งเวลาทำกิจกรรมคลายเครียดไว้ให้ตัวเอง เสมือนกับเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ในแต่ละวัน ให้มีแรงสู้ต่อไป 4. กำหนดขอบเขตเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุใหญ่ที่ทำให้เราไม่อยากจะกลับไปทำงานในที่ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะต้องขีดเส้นไว้ว่าจุดไหนที่เรารับได้ จุดไหนที่เรารับไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามีการเกินเส้นมา ก็ควรจะคุยทำความเข้าใจ หรือแจ้งให้ฝ่ายบุคคลรับทราบค่ะ 5. ต้องคุยเพื่อหาทางออกกรณีที่รู้สึกวิตกกังวลมากๆ รู้สึกไม่สบายใจก็อาจจะไปคุยกับเพื่อน ครอบครัว แฟน เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน จนไปถึงผู้เชี่ยวชาญอื่นๆ สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อหาทางออก การได้พูดได้ระบายออกมาจะช่วยทำให้คุณรู้สึกเบาลงไปได้ค่ะ แต่เอาเข้าจริงๆ ไม่ใช่แต่คุณเท่านั้นที่กังวลกับการต้องกลับไปทำงานในที่ทำงานนะคะ เพราะว่ามีผลสำรวจพบว่าพนักงานถึง64%อาจลาออกถ้าเกิดต้องเข้าไปในที่ทำงานทุกวันค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับ The Great Resignation หรือการลาออกครั้งยิ่งใหญ่ของพนักงานช่วงโควิดเริ่มซาและเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว สิ่งนี้เกิดขึ้นในหลาย ๆ ที่ทั่วโลก อย่างในสหรัฐอเมริกาก็เคยมีสถิติสูงสุดประมาณเดือนละ 4 ล้านคน สาเหตุหลัก ๆ คือปัจจัยในการทำงานที่เปลี่ยนไปหลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด-19 เช่น พนักงานได้เรียนรู้ว่าเวลาทำงานสามารถยืดหยุ่นได้ ไม่จำเป็นที่ต้องทำงานที่ทำงานเต็มเวลาแบบเดิมอีกต่อไป ประหยัดไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทาง ค่าหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ ค่าที่ตรวจโควิด สวัสดิการด้านสุขภาพที่พนักงานมองกันมากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังรวมไปถึงความมั่นคงทางอาชีพ ว่าบริษัทที่ทำอยู่มีโอกาสเติบโตหรือไม่ มีการช่วยสนับสนุนในการพัฒนาความรู้ทักษะหรือไม่ ส่วนผลสำรวจมาจาก ADP Research Institute สถาบันด้านตลาดแรงงานค่ะ ที่เขาทำการสำรวจความเห็นของพนักงาน 32,000 คนในประเทศสหรัฐอเมริกา อินเดีย เนเธอร์แลนด์ และประเทศอื่นๆ รวมๆแล้ว 17 ประเทศ ที่น่าสนใจก็คือกึ่งหนึ่งหรือเกินกว่า64%นะคะ ที่เขาให้ความเห็นมาว่าจะหางาน หรือดูงานใหม่ถ้าเกิดบริษัทหรือนายจ้างให้กลับไปทำงานในที่ทำงานแบบเต็มเวลา โดยมากที่สุดนั้นจะเป็นคนอายุระหว่าง 18-24 ปี ที่กว่า71%ระบุเลยค่ะว่าเขาจะย้ายงาน หรือเขาจะมองหางานถ้าเกิดต้องกลับไปทำงานที่ทำงานเต็มเวลา ผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นโดยสรุปเอาไว้นะคะว่าการทำงานในปัจจุบันต้องมีความยืดหยุ่นค่ะ ถึงแม้บางคนจะไม่ได้ทำงานจากที่บ้าน แต่เขาก็เคยชินกับการมีอิสระในการทำงานมากขึ้น บริษัทต่างๆจำเป็นต้องปรับต้องสร้างสภาพแวดล้อมในที่ทำงานให้ดี ให้ทุกคนมีส่วนร่วม พนักงานต้องรู้สึกว่าตัวเองได้ประโยชน์จากการตื่นเช้าและเดินทางไปทำงาน ประโยชน์ที่มันคุ้มค่า ไม่เช่นนั้นพวกเขาก็จะจากไป
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ